ถ้าเป็น ดาวก็ให้5ดาวครับพี่เขาช่วยเหลือเต็มที่ครับมันไม่ได้ว่าเป็นการแค่ขายอย่างเดียวมันเป็นการโอนจนจบจนเราได้รับเงินโดยเต็มๆโดยที่ไม่ต้องมีปัญหาอะไรหรืออาจจะโดนโกงข้อนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้ครับผมมั่นใจส่วนนี้เลยครับผม
ตั้งแต่ใช้บริการกับเรามาเนี่ย คุณแจ็คมีความคิดเห็น แล้วก็ประทับใจในบริการของเรายังไงบ้างครับ
สวัสดี ครับผม ผมว่าผมเลือกทางที่ถูกแล้วครับที่ว่าให้ ทางพี่เขาดัด เป็นคนดำเนินการให้เพราะว่าด้วยตัวลำพังผมเอง ก็อาจจะไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการ ขาย กลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้องไปหาเนี่ยเราอาจจะไม่รู้หรืออาจจะไม่เข้าถึงในกลุ่มนั้น แต่คราวนี้ว่า ลักษณะการที่พี่เขาช่วยในการทำงานครั้งนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งแล้วก็ขั้นตอนความช่วยเหลือ ความละเอียด แล้วก็คุณสมบัติต่างๆในการที่ดำเนินการทั้งหมดเนี่ยผมยกยอดให้ว่า ถ้าเป็น ดาวก็ให้5ดาวครับเพราะว่าทุกสิ่งอย่าง พี่เขาดูแลจนจบกระบวนการมีการตามงาน มีการ ทำทุกอย่าง ที่ทำให้เราไม่ได้เสียเปรียบใครแล้วก็ มีความละเอียดอ่อนอย่างมากครับผมเพราะว่าที่ผมเลือกเนี่ยผมมองว่า พี่เขาช่วยเหลือเต็มที่ครับมันไม่ได้ว่าเป็นการแค่ขายอย่างเดียวมันเป็นการโอนจนจบ จนเราได้รับเงินโดยเต็มๆโดยที่ไม่ต้องมีปัญหาอะไรหรืออาจจะโดนโกงข้อนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้ครับผมมั่นใจส่วนนี้เลยครับผม